My baby 고요한 달빛처
ช่วงเปิดใจกับทกกี
만져주오
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเปิดใจพิเศษกับคุณทกกีนะคะ วันนี้แป้งอยากจะเปิดใจคุณทกกีเรื่องของการกินเพราะแป้งชอบการกินมากค่ะ และที่สำคัญตอนที่เราไปเนี่ยนึกได้เมนูที่แบบ
จริง
<laughs> น้ำลาย นึกถึงไก่ได้เยอะที่สุดเลยฮะ
เออ
อ่าใช่เพราะว่าเทปนี้เนี่ยเราไปตะเวนกินไก่ของดาราดัง
ใช่ไหม
อ๋อ
ถามคุณนกดีดีกว่าทำไมไอดอลที่นั่นเขาฮิตเปิดร้านไก่กันมันไก่ทอดนี่มันฮิตขนาดไหนทำไมเขาถึงเลือกที่จะแบบทำธุรกิจนี้กันคะ
มันถูกใช่ไหม
อ่า ตอบถูกนี่
เอาแค่นี้เองเหรอ
แหม
จบแล้วอ่ะ
มันจริงๆอ่ะจบค่ะจบไม่ปิดไม่ประเด็นมันมีที่ว่า เดินตามข้างถนนเห็นไหมสองฝั่งข้างทางเราก็จะเจอเลยว่ามันมีแต่แบบไก่ร้านไก่
อ่าฮะ
อืม
ทอดร้านไก่ตุ๋นร้านอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าหนึ่งเนื่องจากเมนูไก่เนี่ยมันเป็นเมนูที่หาทานง่ายถูกไหมคะ
อืม อืม
อืม
หาทานง่ายถูกแต่ถามว่าถ้าเราเป็น แม่บ้านพ่อบ้านอย่างเงี้ยถ้าจะต้องทำเองเนี่ยมันเสียเวลาเยอะมาก
อืม
พอเยอะมากปุ๊บตรงเนี้ยเนี่ยแน่นอนเลย
อืม
business เนี้ยต้องเกิดขึ้นอย่างบูมบูมแน่นอน เพราะเนื่องจากไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจิมถัก
อืม
และไม่ว่าจะเป็น ทักคาบี้ทุกเมนูที่แบบเป็นยอดฮิตของคนเกาหลีที่นู่นเนี่ยมีไก่เข้ามาเป็นส่วนผสมหมด
อืม
อ๋อ
ไม่ดังไม่แพ้พวกแบบ บาร์บีคิวย่าง
อ๋
อืม
เลย จริงๆประเด็นแต่เชื่อว่ามันถูกด้วยแหละ
อ
และทำเองยากทำเองที่บ้านยังไงก็ยากต้องมาเลาะเลอะโอ้
อ๋อ แหม ก็แค่โยนลงไปในเตาแล้วเอาขึ้นมากิน
ถอนขนไหมอ่ะ
อ๋
มันทอด
เออใช่ไหม
อ
ไม่ดีมันไม่อร่อยนะ
ถูกต้องใช่เพราะว่าเออ
กระทะอีกน้ำมันแล้วก็อุณหภูมิไฟอีก
อ่ะถูกต้อง
โอ้โหนี่รู้จริงแสดงว่าลองทำมาแล้วดิ
อ่ารู้จริง เคยพาร์ทไทม์อยู่ KFC
จริงเหรอ
ช่วงปิดเทอมเวียนแม็ก KFC สนุกดีสนุกดีใช่ไหมเขาสนับสนุนให้เด็กไทยทำพาร์ทไทม์ไม่
จริงๆเหรอ
อ๋อ
จริง
เอาเหรอเฮ้ยโอ้ยงงหมดแล้วเนี่ยแบบ
นี่แม่ยังคงคิดว่าจริงค่ะคุณผู้ชม
ก็เธอพูดต่อตกใจอ่ะ
ปรากฏคุณผู้ชมที่บ้านบอกว่าอ้าวฉันก็ยังเชื่ออยู่
เออ เอาเชื่อเชื่อไม่จริงนะคะไม่จริงไม่จริง
อ่ะต่อต่อต่อ
ถามคุณโทกี้ดีกว่าว่าร้านที่เราไปกินวันนั้นนะมีสามคนดัง
แต่ อืม
อืม
อ่า
เริ่มตั้งแต่วงชินวา
อ่า
อื
เซเว่น
ม
อ่า
แล้วก็คิมยอนจุง
อื
อืม
แต่ละร้านมี
ม
ลักษณะเด่นอะไรยังไงเพราะว่าในหนังสือฮันชิกวิทโทกีแนะนำไว้หมดเราไปกินตามรอยมา
ใช่ใช่ทุกสามร้านนี่อยู่ในหนังสือฮันชิวิชกกีนะคะก็คือ
เจ้าของร้านอยู่ในใจ
เจ้าของ <laughs> เอ้ยอันนี้เอาความจริงมาพูดนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะจริงๆแล้วก็คือมันเป็นเมนูง่ายทานง่ายๆคนไทยต้อง
อ๋อ
อืม
ชอบถูกปากถูกตังค์อ่ะแน่นอนเก็บตังค์ไว้ช้อปปิ้งมาเกาหลีก็
อืมอืม
อ่า
คือร้านแรกคือร้านเคียวชน
อ่า
นะคะซึ่งตอนนี้เมืองไทยมีร้านแล้วนะคะมีที่นี่
อ๋อ
อ๋อที่ไหนคะ
แล้ว ที่ไหนเอ่ย
คอเรนทาว
นี่ไงเห็นไหม
นี่
ฉันระเบิดพวกเธอจริงๆเธอรู้จริงๆด้วย
เขารู้จริงมากอันนี้ยังแอบอยากจะรู้ว่าเขาจะตอบได้หรือไม่ได้เขาตอบได้
ส่วนมากไม่ค่อยเห็นคนไปกินนะไปซื้อแล้วก็เอากล่องกลับบ้านแล้วก็ไปตั้งไว้อย่างเงี้ย
อ่า อ่าถูก
เพราะมีรูปศิลปินอยู่บนกล่อง
แค่นั้น
บูชาไว้อยู่อะไรเงี้ยเพราะดาราในดวงใจทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่า
ที่บ้านมีกี่กล่องอะ
ไม่ใช่ศิลปินดวงในใจ
อ่า
นี
สี่ก่ล่องก็ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่น
ไก่อยู่ในท้องอาร์ตกล่องอยู่ที่บ้านพี่ตา
ตายแล้วแรง
ไปอายว่ะไม่จริงไม่จริงพอร้านที่สองร้านที่สองนี่เป็น
อ่า
เซเว่น
เซเว่นเป็นนักร้องหนุ่มนะคะก็คือเขาก็เป็นเมนูคล้ายๆกับจิมถักนะ
อืม
อ่า
แต่ว่าเผ็ดกว่า
adapt เนอะเป็นจิมถัก
adapt
adapt อ่ะ
แล้วก็ใส่ถั่วงอกใส่ถั่วงอกฉะนั้นถ้าใครที่ชอบผักแบบกรุบๆนะได้เคี้ยวถั่วงอกนะต้องไปร้านนี้เลย
อ่า อืม
นะคะก็เป็นเหมือนไก่ตุ๋นนะเนาะไก่ตุ๋นนู่น
อ่า
ร้านสาม
อันที่สามเนี่ยโอ้โห
คิมยอนจุง
คิมชันจุงค่ะ
ซีดสุด
ซีดสุดอันนี้
เผ็ดสุด
ใจเต้นสุดเลยอะไรเงี้ยที่ไปพูดถึงเพราะเนื่องจากเขามีชื่อร้านนะคะนี่จำได้แม่นในจิตใจเลยชื่อจักซาร์ชิคเก้นนะคะ
โอ้โห
โอ้โหอยากจะรู้ว่า
อืม
จักซอล
ที่ไหนนะ มาถามนอกรอบเดี๋ยวจะบอกไปที่ไหนหรือไม่ก็ไปเปิดฮันชิคพิโทกี
ใช่
อ่าถูกถูกถูกไปเปิดดู
อ่า อันนี้ดีกว่าเขาจะไปซื้อ
ใช่เพราะว่ามีคนอยากไปร้าน
อืม
เออ
ไก่คิมยอนจุงเนี่ย
อ่า
หลายคนนะชอบมาถามอาร์ตพอดีไม่ได้กูรูของคิมยอนจุงก็เลยไม่รู้จะตอบไงแต่ว่าเห็นในหนังสือฮันชิกวิทโทกีเนี่ยโอ้โห
อืม แล้ว
อธิบายละเอียดยิบ
ได้ไปชิมไหมเมนูที่ว่าแบบเด็ดๆเผ็ดเผ็ดเผ็ดเลยอ่ะ
ชิม
เป็นไง
เผ็ดจริงขอ confirm
เผ็ด แต่ว่าแป้ง
ไม่ไหวมะ
ซีด
จากการกินส้มตำแบบที่บ้านไปแล้วเนี่ยกินไอ้อย่างนี้แบบสบายอือหือ
อ๋อสบายนึกบอกว่านึกว่าแย่
นี่ปากแดง
เผ็ดจริงนะเผ็ดจริงคือแบบ คือแค่หนึ่งมันไม่ได้เผ็ดแบบค่อยๆเผ็ดนะคือแค่ชิ้นแรกที่กินเข้าไปเนี่ยมันก็เผ็ดชนิดแบบร้อนมากอ่ะ
อืม เออใช่ใช่
แล้วเพอเราเป็นคนไม่กินเบียร์ด้วยมั้งคะแบบถ้าเกิดมันมีกับแก้มแบบเครื่องดื่มไปกลบอ่ะมันอาจจะแบบช่วยกลบความเผ็ด
กรุบกรุบอ่ะอืม
อืม
แต่เรากินน้ำเปล่าไง
อืม
ยิ่งหนักเลยเขาเรียกเมนูนี้ว่าบูดักนะคะบูดัก
ยิ่งหนักเลย
อืม
เนี่ยดักก็คือถักอะค่ะถักหรือดักเนี่ยที่เขาเรียกกันก็คือแปลว่าไก่แล้วอันเนี้ยมันเป็นเมนูที่เผ็ดมากคือถ้าใครเป็นคนชอบของแบบเขาเรียกของเผ็ดร้อนนะ
อืม
อืม
ให้ลองเลยค่ะท้าทายเลยดีกว่ายังไงก็เผ็ด
อ่
ไม่ว่าจะมีอะไรก็
อืม
า
คือคนเกาหลีเผ็ดเผ็ดเขากับเผ็ดเรายังไงก็ไม่เหมือนกันอยากให้ลองชิม
อ่าฮะ อืม
โอเคงั้นเซียนไก่ห้ามพลาด
เออเช่นกันค่ะ
กับสามร้านดังเพราะว่าอาร์ตกับพี่แป้งไปมาแล้วแต่ละร้านไม่เหมือนกันเลย
อืมค่ะ
อ้าว
มีจุดเด่นมีสไตล์แต่ละอันไม่เหมือนกันต่างกันเลยสามร้านต้องลองไปชิมดูนะตามรอยหนังสือฮันชิกวิทโทกี
ไม่เหมือนกัน
ได้สำหรับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณทอเก
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
그대 말은 안 해도 난 지금 알 수 있어요. 아, 아. 그저 지난 세월이 내리.